ขอบคุณครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณแฟนคลับน้องเบลน้องบอลด้วยนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมชาววัดคลองห้านะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณศิลปินทุกท่านขอบคุณพี่เบิร์ดเดย์ขอบคุณพี่เอกชัยบุญชูด้วยนะครับ
ครับผมยินดีครับ
ขอบคุณครับ
หมดเวลาเข็มนาฬิกากำหนด
บ๊ายบาย
จำใจงงหาเฮลิเกเสียที
ครับ
หมดเวลาจำต้องลาน้องพี่ ให้โชคดีแล้วมีโอกาสพบกัน
มาหลับก็ได้เงินหมื่นตื่นได้เงินแสนเงินขาดใจเงินล้านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
ถ้ามีงานหาใหม่ได้นะครับ ลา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 เรื่องรองขอ ลา ลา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 น้องเบลขอ ลา
ขอบคุณครับไว้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบายบ๊ายบาย เจอกันที่ซุ้มนะจ๊ะ